In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt. In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มแปดบรรทัดครึ่ง มาอยู่ที่วัดเจ็ดยอดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพวกเรากลุ่มแปดบรรทัดครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดเจ็ดยอดนะคะ หรือว่าวัดพระอารามหลวงนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆวัด แล้วก็มาดูว่าแต่ละอย่างศิลปะของล้านนาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
วัดเจ็ดยอด สร้างขึ้นในสมัยพญาติโลกราช กษัตริย์ล้านนาองค์ที่ เก้า แห่งราชวงศ์เมงราย ทรงสร้างวัดนี้ขึ้นเพื่อใช้เป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่ธรรมะ รวมถึงการจัดสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ แปด ของโลก ในปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบ วัดได้รับชื่อว่าวัดเจ็ดยอด เนื่องจากมีมหาเจดีย์เจ็ดยอด ซึ่งเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม ล้อมด้วยยอดเจดีย์เจ็ดองค์ เจดีย์เจ็ดยอด มีลักษณะคล้ายมหาวิหารโพธิที่พุทธคยา มียอดปรางเป็นตามแบบพุทธคยาอินเดีย มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดยอดด้วยกัน ฐานเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ล้อมรอบด้วยปูนปั้นเทพพนม และลวดลายดอกไม้ที่มีความสวยงามวิจิตรพิสดาร ที่ผนังเจดีย์ประดับเทวดาปูนปั้น มีลักษณะทางศิลปกรรม คือ เครื่องทรงเทวดาที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะลังกา ส่วนลวดลายดอกไม้ร่วง เป็นอิทธิพลศิลปะจีน เป็นต้น ซึ่งต่อมานะคะ เรากับเพื่อนๆนะคะ ก็จะเดินไปที่วิหารของวัดเจดีย์เจ็ดยอดนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนของวิหารด้านหน้าของวัดเจดีย์เจ็ดยอดนะคะ พอเราเดินขึ้นไปนะคะ เราก็จะเจอพระพุทธรูปปางรำพึงนะคะ ประดิษฐานอยู่ด้านข้างนะคะ ประตูทางเข้าออกของวิหารวัดนะคะ พอเราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็จะเห็นพระพุทธรูปปางต่างๆ ประดิษฐานอยู่ภายในวิหาร และภายในวิหารนะคะ ก็จะมีการยกช้างเพื่อเสี่ยงทายความสำเร็จนะคะ เรามาดูโบนัสกันนะคะว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ในการยกช้าง เออกำลังอธิษฐานนะคะ เอาละค่ะ เริ่มละ เริ่มเลย yes ว้าว ครั้งแรกยกขึ้นนะคะ รอครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่สองก็คือเขาต้องอธิษฐานว่าให้ยกไม่ขึ้นนะคะถึงจะประสบความสำเร็จ เอา <laughs> โอเคค่ะทุกคน จากกันไปเท่านี้ ผนังรอบๆภายในวิหารนะคะ ก็จะมีศิลปกรรมที่เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งภาพเหล่านี้เกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เช่น วิทุรชาดก นารทชาดก พระเวสสันดรชาดก เป็นต้นค่ะ และพอออกมาด้านนอกวิหารนะคะ ก็จะมีลานกว้างๆนะคะ ที่มีบรรยากาศร่มรื่นสงบนะคะ ซึ่งลานนี้นะคะ คนในชุมชนสามารถมาใช้เพื่อเป็นสถานที่จัดกิจกรรมภายในวัดได้ค่ะ
และในส่วนที่เพื่อนๆกำลังจะเดินขึ้นไปนะคะ เป็นส่วนที่สุภาพสตรีห้ามเข้าค่ะ พวกเราก็เลยส่งเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายนะคะ ขึ้นไปถ่ายทำแทนพวกเราค่ะ ซึ่งด้านขวามือของเพื่อนนะคะ เราจะเรียกว่ามณฑปพระแก่นจันแดงค่ะ และทางด้านหน้าของเพื่อนนะคะ เราจะเรียกว่าพระสถูปเจดีย์อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตรีโลกราชค่ะ บรรยากาศรอบๆ เราก็จะเห็นพระอุโบสถ ซึ่งประดิษฐานอยู่หน้ามณฑปพระแก่นจันแดงเลยค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นพระพุทธรูปพระแก่นจันทร์จำลองนะคะ ซึ่งผู้คนนะคะก็จะเข้ามากราบไหว้พระพุทธรูปพระแก่นจันทร์ตรงนี้กันค่ะ
มณฑปพระแก่นจันแดง ฐานล่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ประกอบด้วยลวดบัวซ้อนกันขึ้นไปรองรับเรือนธาตุ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมย่อมุม มีการทำยอดทรงมณฑปซ้อนกันขึ้นไปคล้ายกับมณฑปปราสาทหรือกู่ ภายในมณฑปได้มีการประดิษฐานพระแก่นจันทร์ พระพุทธรูปสำคัญของล้านนา พระเมืองแก้วได้อัญเชิญมาจากวัดสวนดอก ซึ่งยังคงมีลวดลายที่สวยงาม ทั้งลายดอกไม้ ก้านไม้ และเทวดาค่ะ และในส่วนที่เพื่อนๆกำลังเดินไปนะคะ จะเป็นพระสถูปเจดีย์ อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตรีโลกราชค่ะ ซึ่งมีลักษณะเจดีย์ทรงปราสาท มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ลักษณะขององค์สถูปประกอบด้วยฐานสี่เหลี่ยมย่อเกต ส่วนเหนือเรือนธาตุขึ้นไปเป็นฐานบัวคว่ำ ส่วนบนซึ่งทำเป็นเจดีย์ทรงกลมแบบล้านนา
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ บริเวณภายในวัดเจ็ดยอดนะคะ ซึ่งวันที่เราได้ไปถ่ายทำคลิปนี้นะคะ ก็ทางวัดก็มีงานกิจกรรมของชุมชนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นรัตนจงกรมเจดีย์ที่อยู่ภายในวัดนะคะ ซึ่งสุภาพสตรีนะคะก็ห้ามขึ้นไปบนเจดีย์แห่งนี้นะคะ ซึ่งคนที่จะขึ้นไปได้นะคะ ก็มีแค่ผู้ชายหรือว่าเพศชายเท่านั้นนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบ่อทิพย์นะคะ ที่เรานะคะสามารถอธิษฐานนะคะ แล้วก็นำเหรียญอะไรก็ได้นะคะ โยนลงไปให้ลงในบาตรที่อยู่ในบ่อนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จตามที่เราได้อธิษฐานไว้ค่ะ
ซึ่งภายในวัดนะคะจะมีต้นโพขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใกล้กับเจดีย์สามารถที่จะบูชาไม้ค้ำยันต้นโพได้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีองค์พระเจ้าทันใจที่บรรดานักท่องเที่ยวสายมูนิยมมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งทุกท่านอาจจะเห็นว่ามีรูปปั้นงูจำนวนมากนะคะ เพราะว่าวัดเจ็ดยอดเป็นวัดประจำนักษัตรของปีมะเสงนั่นเองค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ได้มาเที่ยวชมที่วัดเจ็ดยอดกันค่ะ แล้วก็พวกเรานะคะก็นำคลิปและบรรยากาศภายในวัดเจ็ดยอดมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ